อะไรคืออุปสรรคที่ฉันต้องก้าวข้ามผ่านไปในเวลานี้สองถ้วยกลับหัวสามถ้วยกลับหัวแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะซิสอ่านให้อย่างนี้นะ อุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในเวลานี้ก็คือเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นนะคะ คุณต้องการความรัก คุณต้องการการยอมรับจากเพื่อนจากคนรักนะคะมันเลยทำให้คุณติดอยู่กับตรงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของการไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง ไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ใจตัวเองต้องการ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไพ่บอกคุณว่าอย่ากลัวนะคะ ถ้าคุณกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนหรือเพื่อนจะทิ้งคุณไป หรือคนรักจะไม่เข้าใจเราหรือไม่ยอมรับเราเนี่ย ขอบอกให้รู้เลยว่าไพ่ขอบอกให้คุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆดีๆ แบบที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ถ้าเกิดคุณกลัวว่าจะสูญเสียเพื่อนกลุ่มนี้ไป หรือคนคนนี้ไป หรือเพื่อนสนิทคนนี้ไป ถ้าเขาไม่ make sense กับคุณ หรือว่าคุณเป็นฝ่ายให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ปล่อยเขาไปค่ะ แล้วคุณจะได้